สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซน้องกาย
ตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่กันที่ประเทศ
Singapore ค่ะ
นะคะต้องขอบคุณนะคะ กิจกรรมดีๆ กับโครงการเที่ยวไกลยกครัว คาร์เนชั่นพาทัวร์ Singapore ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนมผงคาร์เนชั่นด้วยนะคะ แคลเซียมสูงนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Garden by the Bay ค่ะ
กับ Flower Dome นะคะโอ้ตรงนี้จะบอกได้เลยว่าจะเจอเขาเรียกอะไร
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราจะได้เจอพืชพันธุ์ธรรมชาติแปลกๆนะฮะ
พืชพันธุ์ แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นหายาก แล้วเขานำมาจากทั่วโลกเลย
โอเค ไปชมกันค่ะ ไป ตามไปเลย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าโซนที่ชื่อว่า Australian
Australian Garden ก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่มาจากแบบว่าเกาะออสเตรเลียทวีปออสเตรเลีย
เฮ้ยป๊าป๊ามาดู
โอ้แปลกนะครับ แปลก
สวยอ่ะ
นี่เมื่อกี้เราฟังไกด์พูดด้วยนะ
เออสวยนะ
เขาบอกว่าพืชบางอย่างอ่ะ มันจะออกดอกต่อเมื่อมันได้รับความร้อนเยอะๆ แต่ตอนนี้เราอยู่ในนี้คือแบบอากาศเย็นมาก เขาใช้วิธีหลอกทำไงรู้ป่ะ
ใช่
ยังไงคะ
เอาไดร์เป่า
เหรอ
ไม่ใช่
จริงอยู่บนรถ
อ๋อ ใช้ไดร์เป่าอะฮะ
ได้ยินในนะเสร็จแล้วหนูก็หลับ
หลับ <laughs>
มินิโร
สวยไหมกาย
สวยกุหลาบ
ฮะ สวยไหมเกส
สวยมาก
สวยมากชอบไหม
ชอบมากป๊าป๊า
ชอบมาก
เฮ้ยสวย
โอ้กุหลาบเขาเป็นชั้นมันเยอะดีจังๆเลยนะฮะ
ถูกแล้วคือดอกมันเล็กมากด้วยอยากรู้ว่า
ดูดิดูชั้นมันเนี่ยโอ้โหแบบ
หนา
เยอะมากเลยอ่ะ
หอมไหมเนี่ย
หอมไหม
ดอกนี้สวยมาก
มีกลิ่นแต่ว่าไม่
มีกลิ่นแต่ไ
เลย
ได้หอมมาก
ม่นี่มากเนาะนี่อันนี้ดอกสีสันสวยงามค่ะมาม่าค่ะ
หลายสีมากเลย
เก็บไปทีละ
ทำไมตัวขาดอ่ะ
กระสือมีหัวกับไส้
ฮะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันขาวๆอะมะ
เขาใส่ปุ๋ยสูตร
แป้งค่ะ
whitening
<laughs> ไม่ป้าว่าเขาเอาแบบ เอาแป้งมาโรยไหมเนี่ย
โรยอะไรมันจะได้ทั่วทุกการทุกซอกทั้งใต้แต่ว่าป๊าป๊าลองดูพื้นฐานมันอ่ะมันคือสีเขียวมาก่อนนะ
เออมันก็มีเขียวเหมือนกันนะ เอ อเหมือนแบบปกคลุมโดยหิมะจริงๆไม่มี
เอลซ่า
เอ
let it go <laughs> let it go
เอลซ่า ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะโอ้
นี่ป๊าป๊ามันมีดอกที่แบบไส้ในเป็นสีหนึ่งด้วยนะเนี่ย
งาม เออใช่ เขาเอาสีมาหยดหรือเปล่าเนี่ยดูดิ เออแปลกจังเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนสวนกุหลาบค่ะที่นี่จะเข้ายากนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่ <laughs> ไม่ใช่สวนกุหลาบอย่างนั้นอันนี้นี่เป็นสวนแนวตั้งเห็นไหมโอ้
ใช่ เราต้องสอบเข้าไม่ใช่ละ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่โซน Cloud Forest กันค่ะ
ข้างในมีอะไรเหรอคะ
มีน้ำตก
น้ำตกเหรอแล้วมีลาบหมูไหมคะมีน้ำตก
โอ้ยหิวเลยว่ะ
ฮะ <laughs> ลมเย็นเหรอฮะโอ้
เย็น โอ้ยหนาวเลยเนี่ย
เข้ามาเขาบอกว่าลงน้ำตกให้ถ่ายรูปก่อนเลย
หนาวเลยเนี่ย โอ้ โห สูงปี๊ดเลยค่ะโอ้สวยจริงๆอ่ะ
ตรงนี้เขามีให้ดมด้วยค่ะ
ตรงนี้ให้ดมด้วยเหรอคะ
ดอกไม้อันนี้
กายกายเป็นไง อะ
เหม็นหน่อย
เหม็นหน่อยหน่อย <laughs> อะไรอีกดอกไม้ที่ไหนมันจะเหม็นเรา
ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 7 นะคะของโซน
ที่เขาเรียก Lost World เนาะ
Cloud Forest
Lost World อุ้ยนี่อะไรคะ
มีดอกไม้กินแมลง
ที่จับแมลงเหรอฮะ
ดอกไม้กินแมลง
โอ้ถ้าใครตกลงไปนี่เป็นไงฮะมันปิดฝาเลยฮะ
ป้าเอานิ้วแย่
ฮะจริงเหรอ
ไม่ได
จะดีเหรอ
้
มันปิดฝา
ขอ
กายกายเร็ว
นี่ไง
กาย
จะงับ
กายเอามือไปเร็วเร็ว
มันมีฝาจริงด้วยเหรอป๊า
ปิดเลยอะใครตกไปปิดแน่นอนเลยอ่ะ โอ้สวยมากเลยกายส่องให้หน่อยดิมันมีอะไรอยู่อะนะ ฮะ เห็นอะไรไหม
นี่ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวนี่เห็นไหม
โซนต่อไปนะคะเรียกว่า Cloud Walk เดินบนก้อนเมฆค่ะ
มันก็จะเป็นทางเดินวนๆไปเรื่อย
นี่วิวก็จะเห็นมารีนาเบย์แซนนะคะ
ๆนี่เมื่อกี้มองไปจุดที่เรายืนถ่าย
โอ้โห โอ้โห สูงมากเลยค่ะโอ้ ตรงนี้นะคะเป็นทางเดินที่ลงไปได้เรื่อยๆโอ้โห
เขามีเตือนไว้นะคะใครที่แบบเป็นโรคหัวใจโรคความดันโรคความสูงเงี้ย
ก็อย่าใช่ไหมคะ
ต้องแบบ
แต่ป๊าป๊าเป็นโรคหัวใจนะคะ
หัวใจอะไรคะ
อ่อนไหวมาก
เดี๋ยวขออ้วกทีเนี่ย
<laughs> ป๊าป๊าเป็นโรคหัวใจอ่อนไหวมาก ทุกอย่างดูแบบธรรมชาติเขียวอากาศเย็น ขา ค่ะ นี่สวยมากเลยนะ เกตทำเดินท่าอะไรเกต <laughs> เมื่อยเหรอ <laughs> สวย
สนุกมากเลยค่ะ
แล้ว
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Garden by the Bay ค่ะมีทั้งหมด
เอา
2 โดมด้วยกันนะคะ
โอเคก็คลิปยังไม่จบนะคะก็ติดตามตอนต่อไปนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย